ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยนะครับซึ่งรายการของเรานั้นจะเป็นรายการที่จะนำเสนอในเรื่องราวของสาระธรรมในต่างพระพุทธศาสนานะครับและก็รายการของเราจะเป็นรายการที่จะอนุรักษ์รักษาภาษาอู้กำเมืองนะครับเอามาอู้จากันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่งก็จะแบ่งช่วงของสาระรายการออกเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกนั้นก็จะเป็นช่วงการสนทนาปัญหาธรรมะก็จะเป็นช่วงที่จะได้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีส่วนร่วมในรายการของเราโดยที่ท่านสามารถที่จะส่งคำถามข้อข้องใจบ่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตหรือว่าคำถามเกี่ยวกับหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่ท่านมีข้อติดข้องข้องใจอยู่สามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาในรายการของเราได้นะครับซึ่งเราก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มาเมตตาตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมได้หายข้อข้องใจที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงที่2นั้นก็จะเป็นช่วงการแอววัดผมเองก็จะพาท่านผู้ชมไปแอววัดวาอารามต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนำเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมถึงศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามของเมืองล้านนาเฮานะครับช่วงแรกนี้เอามาอู้จากันก่อนนะครับกับช่วงของการสนทนาปัญหาธรรมะซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระมหาอาวรณ์ภูริปัญโยเจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสาตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประธานในการก่อสร้างธรรมสถานม่อนพญานาคราชอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งวันนี้ท่านพระอาจารย์ได้เมตตาอยู่กับเราแล้วนะครับกราบไหว้สาพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับช่วงเข้าพรรษาอยู่นะครับก็จะสอบถามกับพระอาจารย์ในเรื่องราวของอานิสงส์ของการถวายผ้าพรรษาว่าจะมีอานิสงส์จะได้พ้องครับ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงกาลทาน การเข้าพรรษาอยู่
ครับ
ในช่วงเข้าพรรษานี้ก็จะมีการทำบุญหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการถวายผ้าพรรษา
ครับ
เนี่ยผ้าพรรษานี่ก็มีความสำคัญสำหรับตุ๊เจ้าเป็นอย่างยิ่ง การจะถวายผ้าพรรษาเนี่ยเป็นกาลทาน
ครับ
ก็จะต้องถวายในช่วงนี้ท่านก็คือช่วงที่อยู่จำพรรษาจะครบแล้วก็จะออกพรรษาแล้วก็จะถวายได้นอกจากนั้นก็จะถวายบ่ได้ก่อนที่เราจะมาอู้เกี่ยวกับเรื่องของอานิสงส์หรือว่าวิธีการถวายเราก็จะต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นไปเป็นมาก่อน
ครับ
ว่าผ้าพรรษานะมันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างใดได้รับการอนุญาตให้ถวายเมื่อใด
ครับ
เนี่ยญาติโยมก็จะได้เข้าใจได้อย่างถูกต้องบางคนเนี่ยเปิ้นว่าผ้าพรรษาก็ผ้าพรรษาเปิ้นว่าผ้าอาบน้ำฝนก็ผ้าอาบน้ำฝนถามว่ามีอานิสงส์อย่างใดกูก็บ่ฮู้อีเฮ้ย ประวัติมันเป็นมาอย่างใดกูก็บ่ฮู้อีเฮ้ยพออุ้ยไม่อุ้ยเปิ้นตานมากูก็ถือหีดตามเปิ้น
<laughs> ครับ เปิ้นตานเฮาก็ตาน
เปิ้นตานเฮาตานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเล่าให้ญาติโยมได้ฟังก่อนว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่เนี่ยก็มีพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากเมืองปาวาพระสงฆ์เหล่านี้เนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งบวชที่เมืองปาวาไกลจากพระเชตวันมหาวิหารไกลหลายร้อยโยชน์ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งอยากจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
<laughs> ครับ ครับ ครับ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็แต่ว่าไปบ่ได้ติดฝน
ครับ
ช่วงนั้นก็เป็นฤดูฝนก็เป็นฤดูกาลเข้าพรรษาก็จะต้องจำพรรษาตามที่พระวินัยเปิ้นบัญญัติเอาไว้พอออกพรรษาปุ๊บก็ใจมุ่งตรงต่อพระพุทธเจ้าบ่ได้รอให้ฝนมันยั้งก่อน
ครับ
ออกพรรษาใหม่ๆนี่ฝนก็ยังมีอยู่ขี้เปอะขี้ปงอะไรอย่างมันก็มีอยู่เขาก็เร่งเดินทางจากเมืองปาวามาเนี่ยเดินทางมาวันละ30โยชน์เนี่ยโอ้ก็น่าแกเหมือนกันเนอะ1โยชน์ก็ประมาณ20กว่ากิโลเนาะ นั่นก็วันละ30โยชน์นี่ก็อิดละโหยละแหงอ่อนแรงเหมือนกัน แล้วก็บ่ได้ดูแลผ้าจีวรของตัวเก่าและถนนหนทางสมัยแต่ก่อนเนี่ยอินเดียเนี่ยอาตมาเข้าใจว่าจะทุรกันดารมากกว่านี้อย่างบัดเดี๋ยวนี้เราไปยังทุรกันดารเนาะ
ครับ
ก็บางที่บางทางก็ยังบ่ได้ลาดยางยังเป็นลูกลังอยู่เนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางลำบากสมัยแต่ก่อนก็เดินทางลำบากมาเดินทางไปก็เป็นขี้เปอะไปอะไรอย่างไปเปิ้นก็ จีวรตุ๊เจ้าเนี่ยเปิ้นบ่ได้มีเปลี่ยนอย่างที่บอกคือเบื้องต้นว่าบ่ได้มีเปลี่ยนก็คือผืนใดผืนนั้นเมินๆถึงจะได้
ครับ
มาผืนหนึ่งเมื่อพระสงฆ์เหล่านี้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยถวายบังคมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนางวิสาขาก็นั่งอยู่โตยนั่งอยู่โตยก็หันโอ้ยเป็นหน้าอินดูตู้เจ้า
ครับ
ผ้าจีวรเก่าก็เก่าพุทธก็พุทธแถมบปอเป็นขี้เป๊ะตัวแหมต่างหากเนี่ยเป็นขมุกขมอมเนี่ย พระสงฆ์เหล่านั้นก็ได้รับการปฏิสันถานจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบพระสงฆ์เหล่านั้นก็สบายดีทุกอย่างแต่ก็ลำบากเกี่ยวกับเรื่องของการเสาะแสวงหาจีวรนี่แหละลำบากเพราะว่าอยู่บ้านนอกเนาะ
ครับ
ปาวานี่ก็ถือว่าเป็นเมืองบ้านนอกในสมัยโบราณนางวิสาขามหาอุบาสิกานั่งอยู่ตรงหั้นพอดีได้โอกาส
ครับ
นางวิสาขาเนี่ยเป็นต้นบัญญัติหลายเรื่องเหมือนกันได้โอกาส
<laughs>
นางก็เลยรีบขอพรพอดีเนี่ยเราจะสังเกตหันว่าคนใดก็ตามที่เป็นคนที่มีบุญเนี่ยเปิ้นบ่ยอมปล่อยช่วงเวลานาทีแห่งบุญให้มันผ่านพ้นไปง่ายๆ
ครับ
พอเปิ้นเอ่ยอย่างขึ้นมาปุ๊บยกมือทันทีนางวิสาขาก็ยกมือขึ้นมาเพื่อที่จะขอพรพระพุทธเจ้าทันทีว่าข้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้าหันความลำบากของพระสงฆ์เนี่ยที่ครองไตรจีวรเนี่ยเพียงชุดเดียวตลอดเนี่ย
ครับ
ขอให้ ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ถวายผ้าพรรษา กับพระสงฆ์ที่เปิ้นจำพรรษาแล้วก็เดินทางมาหรือว่าเดินทางไปเนี่ยขอให้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ถวายพระพุทธเจ้าขออนุญาตแต่ว่ามีเงื่อนไข
ครับ
ผ้าพรรษานี่มีเงื่อนไขเปิ้นก็บอกว่าตุเจ้าพระสงฆ์ที่จะได้รับการถวายผ้าพรรษาต้องอยู่จำอาวาสณสถานที่แห่งนั้นครบไตรมาส3 เดือน
ครับ
ไม่ไปนอนค้างอ้างแรมก็คือว่าพรรษาบาคาดถึงจะได้รับการถวาย
ครับ อืม
ผ้าพรรษาอันนี้เป็นที่มาของการถวายผ้าพรรษานับตั้งแต่นั้นมาก็มีการถวายผ้าพรรษาเกิดขึ้นหลังจากที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้ขอพรจากพระพุทธเจ้าก็ถวายกันเรื่อยมามาเดี๋ยวนี้ก็มีธรรมเนียมปฏิบัติถวายกันเรื่อยมาผ้าพรรษาก็จะต้องถวายหลังจากที่ออกพรรษาแล้ว ก่อนการถวายผ้ากฐิน
ครับ
ก็จะถวายผ้าพรรษาก่อนนี่ก็เวลาถวายแล้วเนี่ยตุเจ้าก็จะได้พลัดได้เปลี่ยนได้นุ่งผ้าพรรษานั้นแล้วก็อานิสงส์ก็มีนักสมควรเหมือนกันเพราะว่าการที่เราได้ถวายผ้าพรรษากับตุเจ้าที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส3
ครับ
เดือนใดอาวาสใดอาวาสหนึ่งเปิ้นก็บอกว่ามีพระอานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาลสามารถที่จะทำให้ไปเกิดถึงชั้นพรหมโลกได้เนี่ยไปเกิดเป็น
ครับ
พรหมได้เลยนะ
ครับผม
สามารถไปเกิดเป็นพรหมได้แล้วก็ปรารถนาความเป็นพระมหากษัตริย์ก็จะได้เป็นพระมหากษัตริย์หลายร้อยชาติ
อืม
ปรารถนาความเป็นเศรษฐีก็จะได้เป็นเศรษฐีหลายร้อยชาติแล้วก็บัตกลงในเบื้องต่ำนั่นก็หมายความว่าบัลงสู่อบายภูมิอย่างแน่นอน
อืม ครับ
เป็นอานิสงส์แห่งการถวายผ้าพรรษาญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็จะมีสิ่งที่อาตมาอยากจะย้ำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการถวายผ้าพรรษาเนี่ยอย่างแรกที่อยากจะเตือนญาติโยมหรือว่าอยากจะขอเมตตาญาติโยมก็คือคุณภาพ
อืมครับผม
คุณภาพเนาะบัดเดี๋ยวนี้ผ้ามันมีหลายชนิด
ครับ แม่นครับ
มีทั้งผ้าแต้ผ้าปลอมผ้าเทียมยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ต้องเลือกก่อน
อืมครับ แม่นครับ
ต้องเลือกญาติโยมก็จะต้องเลือกเนี่ยเวลาจะถวายพระหรือว่าถวายไผ่เนี่ยก็จะต้องเลือกก่อนว่าผ้านั้นดีก่อผ้านั้นเหมาะสมก่อสีสันถูกต้องตามพระวินัยบัญญัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะต้องเลือกสรรให้ดีถ้าหากว่าเราเลือกสรรให้ดีแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ผ้านั้นมีคุณภาพพระสงฆ์ก็จะได้ใจผ้าที่มีคุณภาพ
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ยึดติด
อืมครับ
ถ้าหากว่าตุเจ้าตนใดตนหนึ่งยึดติดในผ้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดอกุศลเจตนาเรื่องนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกัน
อืมครับ ครับ
ก็อู้นอกเรื่องไปน้อยหนึ่งเนาะ
ครับว่าเป็นอย่างครับอาจารย์ครับ
อู้นอกเรื่องไปน้อยก็คือตุเจ้าได้รับการถวายผ้าพรรษาเนี่ยเป็นผ้าเนื้อดีเนื้อละเอียดเป็นผ้าที่มาจากแคว้นกาสีพอถวายเสร็จเรียบร้อยตุเจ้าตัวนี้ก็เกิดอาพาธ
ครับ อืม
ก็คือบัดสบายล้มป่วยบัดสามารถที่จะใช้ผ้าผืนนี้ได้นอนสมอยู่ในกุฏิตราบจนกระทั่ง อยู่มาวันหนึ่งตุเจ้ารูปนี้ก็มรณภาพก็คือตายเนี่ย
ครับ อืม
ขณะที่ตายเนี่ยใจก็ไปผูกพันกับผ้าพรรษาที่โยมถวายก็ไปเกิดเป็นเลน
เนาะ
เลนตัวน้อยๆเนี่ยนะไปอยู่ตะมูลือผ้าเนี่ย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ผ้าของตุเจ้าเนี่ยเวลาพระสงฆ์ตายเนี่ยบอกว่าบริขารใดๆก็ตกเป็นของสงฆ์
ครับ
ก็จะมีการแจกจ่ายกันไปว่าตนนี้จะได้อย่างไปตนนี้จะได้อย่างไป
อื ม ครับ
โอ้พระพุทธเจ้าหันว่าตุเจ้าตัวนี้ไปเกิดเป็นเลนอยู่ในจีวรถ้าเกิดว่าพระสงฆ์เนี่ยไปปากันคลี่จีวรหรือว่าไปดึงจีวรไปแจกจีวรตอนนั้นเลนตัวนี้จะเกิดโทสะ ก็จะโคดก็จะอาฆาตตุเจ้าทั้งหลายทั้งปวงที่ไปแบ่งผ้าแทนที่เลนตัวนี้เนี่ยจะไปเกิดในสวรรค์ก็อาจจะตกนรกก็ได้
อืม ครับ
เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสห้ามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่าเพิ่งไปแบ่งผ้าจีวรของภิกษุรูปนี้เตื้อ
ครับ
เอาไว้หั่นก่อนให้ครบ7 วันก่อนพอวันที่7แล้วพระพุทธเจ้าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายไปแบ่งได้ละ
อืม
เขาก็ปากันไปแบ่งกันพระสงฆ์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ตุ๊เจ้าตนเนี้ยยังแบ่ง
อย่างต้อง 7 วันเนาะ
ทำไมต้องรอ 7วันพระพุทธเจ้าก็ว่าเนี่ยตุ๊เจ้าที่เปิ้นเป็นเจ้าของเดิมเนี่ยจิตเปิ้นไปผูกไปมัดกับผ้าจีวรผืนนี้ก็เลยเกิดเป็นเลนอยู่ในผ้า
ครับ ครับ
และเลนเนี่ยมีอายุได้7วัน
อ๋อ
แล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดา
ครับ อ๋อ
อยู่บนสวรรค์อานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรมมาเมินแต่ว่าอาสันกรรมกรรมสุดท้ายนี่ไปติดฮาน้อย
ติดข้องใจท่านอยู่ครับ
ติดฮาน้อยฮาน้อยก็ทำให้ไปเกิดเป็นเลน
อื ม
แต่ถ้าหากว่าช่วงเวลาที่เปิ้นเกิดเป็นเลนอยู่เนี่ยตุ๊เจ้าไปลื้อไปคุยของเปิ้นเนี่ยเปิ้นเกิดอาฆาตโมโหอาจจะเกิดการด่าการแช่งตุ๊เจ้าตนใดตนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้ก็จะทำให้เลนตัวนี้ไปตกนรกทันที
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อยากจะเอามาเล่าเพื่อเพิ่มเติมและในประเด็นนี้ก็ขอเสริมแหมน้อยหนึ่ง อาสันกรรม
ครับ
อาสันกรรมในที่นี้ก็คือกรรมสุดท้าย เอาตุ๊เจ้านี้เป็นตัวอย่าง
ครับ
ว่าเวลาวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของญาติโยมมาถึง พึงที่จะนึกถึงแต่บุญกุศลคุณงามความดี
อืม
นึกถึงพระพุทโธขึ้นได้หายใจเข้าเป็นพุทหายใจออกเป็นโธนึกถึงบุญที่เราเคยไปทำญาติโยมเคยไปทำบุญที่ไหนนึกได้ให้นึกตอนนั้นเคยไปถวายข้าวบิณฑบาตถวายสังฆทานเป็นเจ้าภาพตรงนั้นตรงนี้นึกอยู่ตลอดเวลาอย่าให้อกุศลได้ช่อง
ครับ
ถ้าอกุศลได้ช่องเมื่อใดเนี่ยโอ้มันแวบมากำเดียวเนาะไปฆ่าไก่แทนที่อย่าไปเกิดบนสวรรค์ก็ไปตกหม้อนรก
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเรานึกแต่คุณงามความดีเนี่ยก็จะทำให้เกิดบนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าแต่ว่าได้หมายความว่าทำชั่วมาตลอดแล้วก็มากึดดีจนในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตแล้วไปเกิดบนสวรรค์
ครับ
และอันกรรมบดีเนี่ยมันจะหมดไปมาใช่ ไปเกิดบนสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เมื่อหมดบุญแล้วก็จะต้องมาเสวยกรรมที่ตัวเก่าได้ทำเอาไว้
อืม ครับ อืม
อันนี้เป็นอาสนกรรมซึ่งอาตมาภาพเนี่ยก็ฝากไว้ให้ศรัทธาญาติโยมได้พิจารณาวันนี้อาจจะอู้นอกเรื่องไปน้อยเกี่ยวกับเรื่องของผ้าจีวรเนาะเกี่ยวกับเรื่องของผ้าพรรษาเพราะว่าเรื่องราวของผ้าพรรษามันก็บ่ค่อยมีอย่างนักต่อใดก็เอาเรื่องอื่นๆมาเสริม
ครับ ครับ ครับ
เป็นความรู้เพิ่มเติมให้แก่ศรัทธาญาติโยมมีอย่างจะ
ครับ
ถามเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ
ก็ยังจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการถวายบอกว่าจะเป็นผ้าไตรจีวรสบงอังสะเป็นอัฐบริขารของพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็คือว่าสังเกตที่ผมไปตามวัดวาอารามต่างๆเวลาทายกทายิกาเปิ้นถวายแล้วสมมุติว่าตู้เจ้าบ่ได้เอาไปใจ ครับพระสงฆ์บ่ได้เอาไปใจแล้วก็ คนถวายจะได้อานิสงส์หรือว่าบ่ได้อานิสงส์ประการใดครับอาจารย์ครับ
เจริญพร